ไปค่ะ อยากให้ทุกคนได้ดูตานี้นะคะว่าเป็นการที่แบบว่า ตายบ่อยมากจนอยากกดออกเลยนะคะ ไปดูกัน
Objective is to eliminate the bounty target. Teammate sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. All right, lads, let's get it done. Teammate is redeploying. Stand by.
ค่ะ และนี่คือตายครั้งที่หนึ่ง ไปโดดมาใหม่ ครั้งนี้ก็ เหมือนจะไม่ได้ดีขึ้น เพราะทุกคนต่างก็แยกกันอยู่ พอแยกกันอยู่ก็จะประมาณนี้เลยนะคะว่า ต่างคนต่างเล่นมันก็จะเป็นแบบนี้ โดนแล้วนะคะ <laughs> คือ ไอตอนเล่นเนี่ยไม่รู้ว่า ไอ ปุ่มกดมันเป็นอะไร มันกดไม่ติด เป็นตาที่หัวร้อนให้ปุ่มกดมาก
Done. Objective failed.
เซอร์ไพรส์ และเรียบร้อยตายในเวลา ติดติดกันแบบว่าเพิ่งจะโดดลงมา อ่ะ เอาใหม่ ครั้งที่3กับการโดด อีกรอบหนึ่งนะคะตอนนี้
Enemy dropping into the AO.
และก็เรียบร้อยไปแล้ว โดดอีกครั้งแบบว่าอยากเลิกเล่นมาก คือฉันอยากกดออกมาก แต่ฉันทำไม่ได้ จะต้องเล่นต่อไป เฮ้อ
Planting mine. Moving.
ตอนนี้คืออยากจะบอกว่าในที่สุดฉันก็ได้ยิงกับเขาแล้ว แต่เวลาอยู่อย่างนี้ต้องระวังข้างหลังดีๆเลยนะ
Enemy UAV active.
จังหวะนี้คือระแวงฉันจะตายอีกแล้วใช่ไหม เวลาเหลือคนเดียวอยู่ในเกมคือมันเป็นอะไรที่แบบว่าโลกมาก คือทำอะไรก็ไม่ถูก คือแบบว่าฉันต้องทำอะไรก่อนตลอด
Friendly UAV online.
Stun grenade out.
Safe zone relocated.
จังหวะที่แบบว่าจะหาทางชุบเพื่อนแล้วทุกคนในแมปนี่คือแดงเถือกมีทุกที่มีทุกจุดฉันจะต้องไปชุบเพื่อนที่ไหน
JLTV here.
จะวิ่งไปชุบเพื่อนแล้วคือเห็นอยู่ไกลๆ <laughs> โอ้ยวิ่งกลับดีกว่าไม่ไปละคือไปคนเดียวยังไงก็น่าจะไม่รอดหรอกต่อให้ฝั่งนั้นจะมีคนเดียวก็ตาม
Check your bloody fire.
ไม่เคยจะได้ยิงกับใครเขาเลยแต่จะตายคนแรกตลอดคือก็ยังพยายามจะหาทางชุบเพื่อนแต่มันก็แดงไปทั้งหมดแบบโอ๊ยอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
Got gas inbound. Safe zone relocated.
อันนี้คือเห็นแดงๆมาละเห็นรถขับมาแล้วก็จะแบบเอ๊ะฉันจะต้องเข้าข้างในหรือฉันจะควรออกข้างนอกหรือยังไงดีคือฉันจะต้องทำยังไงจังหวะวัดใจว่าเอ๊ะฉันควรจะยิงหรือฉันจะเอ๊ะฉันจะหลบดีสุดท้ายโดนเขาเล็งกลับมาคืนค่ะ
Stun grenade out.
Moving in.
The enemy's nicked the place.
Enemy UAV active.
จะไปก็ไม่รู้จะไปยังไง แค่เปิดแผนที่คุณก็ตายได้ถ้าคุณยืนหัวโด่ให้เขายิงแบบฉันแบบนี้ เนี่ยพอโลกแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกก็จะออกมาเป็นสภาพแบบนี้ โดดมาแบบไม่รู้ ฉันไม่รู้ เกาะฉันก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีสักอย่าง แล้วคุณก็จะเป็นแบบนี้นั่นเอง และเรียบร้อย แต๊ก
10 remaining.